จริงอยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลินไม่ได้บอกว่านักเลงอะทำจริงพูดจริงได้ยินที่ใครก็พูดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จริงนอกจากพวกกูที่รู้กันก็ไม่มีใครได้รู้จริงกูอยู่บนทางที่สูงชันบางทีก็มองแล้วซุ้มยิงกูยังสะบัดแต่ผู้กันพยายามจะพาทั้งฝูงบินกูมันเด็ก underground ดูที่ตัวยังคลุกดินใครจะบอกกูของเปล่าแต่ว่าที่ของกูของจริงผมอะไรไม่รู้สิ่ง yeah smoking blunt ซึ่งเป็นใบไม่เคยได้ดิ่งของดียืนในไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้ยิงกูจะบินนอนในใจกูยังไม่ปิดในบางทีก็จุดบุหรี่แล้วก็จิน yeah ผมไม่เคยอย่างนี้บางทีเธออาจจะยังไม่ชิน yeah ก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิกเธอไม่ต้อง panic มาวิตอนนี้อยาก secret ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอา smoke ย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอยากจะได้นาฬิกาหรือว่าจะเป็น big ring มาพูดลับมากับ big thing ปากบอกคิดเองแต่ผมคิดจริงผมแค่ไม่อยากจะมีชีวิตตาม